โอ้ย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 คือประตูฮาดูดเบี้ยได้ไเออเนาะูเอยี่วัยโทรศัพท์ใหม่เบงดูไปเลยเยันเมยโทรศัพท์โทรหาอีดาบ่โอ้ยเด็กเปลเอ้ยโทรหาอีดาเน่ะ ก็เเ้เจ้าก็ได้นะแม่น้องเจ้าวันย่าวัตถุนสพพานสัพพานี่กูเข้า้นรพียงพอนรเอฮัลโหลมีบุมีกงินไมาโทษลรว่แม่นะบอกมันเดี๋ยว้ยแม่เอ่ยคนลืมบอกเจ้าโทรศัพท์บุมีเงิน เขาอสามบุมเงินคุาบอกก็ไปสั่นบางหนึ่งจะบอกก็ซูนเขาอันตี้โ้ยบนไหนได้สั่นท่บอกเข้าในได้หันกูทูบอกเข้ามึงนึงนี่นี่ีดีทูห้าซูนไปสั่นเาบอกมาหาเดรอเขาบอกหาเจี๋ยวรอซูนหันโอ๊ยจบไปดีจะมันนอกกับมันหนอออีเฮกสลัดกูมึงอยู่หรอเฮ้ยเฮ้ย ได้ค e sí, pues e er ุ e. ้มทกกว่าพะท่านแห่งยาเฝาพ่อไม่เด้อไห่แต่บ่เฮ้ยจิมี่าสเน้ยไปไหวไปดีเนเ้ยจิมมี่าสจะไปไหวเนาะอนนยังเมนน่อไปไหวไปดีดีแล้ว โอ้จะมันจะใจรับใจดีอีน้อหักดูหักวายดีแต่ว่าอนาคตจะไปเดี๋ยวจะยังวีอยู่เนาะบ่ไปดีป้านันดอกโอ้วีเปานนั่ง่าบ่ดีอยู่บ่กวข่าไข่ลวบานขันลกตายมึงศพพอท่านแหงยังเสพเอาผัวเด้อก็ได้ฟ้ามาวีิเดี๋ยววีให้มันแหงนีเลยอ่ะอุ้ยว่าจะเป็นทักผัวเพิ่นแต่ภาษาวีมันแหงสันดอกฝ่าเอาผัวใหม่ หึ้อสีแหงเลยแหละป้านนี่หูสาวสมาจงกะสาเ้ยัวมา,มา,มา่ไซดี้เนาะผัวตีหัวหน่อยสิมสาจีบกู อ้ก็ามาจีบแล้วง่ะปันนี่ก็จจีบอีเมีกับเขามาเมียเป็นแม่ม่ายแล้วจะสิมักสมบูรณ์แม่ม่ายก็สิเอาหน้าขันงามปันคารองรอยูอเ่เชาทอดได้รุ่นนี้บา่าหรอคารองไม่้ากันด้วยแวแหละโอ้ยไปดรุ่นบ้านปาก จังไงเอาเรื่อยแต่ว่าอาอาเอาเอายังมากแดงมูมี่ารอโรน่นเดี๋ยวเดเดี๋ยวเดี๋ยมันยังจะบอวเอยุดยัง ไปใช้จ да? ้เบ uh ิ้งนี่นีบ้ยังของจมีแดะกองพ่นพวกก่ะ <address> ก <receptor forward> ้องพ่นแบคุยเนาะไปไปเมื่อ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 ั้งสี่จะไปเผ้าของเจ้าเบิ้งเนาะอีนนอีน่นยังนอยู่เงืเด้อกูสิผ้าพรองไปเดียงคุยก่อน อีนาอีนาขั <s <s <sk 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 ้นผู้บ่าวผู้เพรอามาลิน้ำมึงหันเ้อมึงจะสีปากสีตีองเอเขามาลบมึงเยียปากโอ้ยเป็นเจ้าเนาะโดยโดยปปากกับปปากแม่โอเ่เขาบูจูบเด็ดด้หาชีบเสาก่อนเสาเสาเอ้ยเสา เมนอีซังสาวสาวหมักอายบอกหมักกะรอขขาอ่ายกะมีหมักซาดีขขาอ่ายกับฟูแคงไม่ดูไอ้มาเอาน้ำอาย,ยาตกลงมาครับหมักอายอยู่บนนะทำอยังมุูป่าเนาะ แม่ดี่อาแนวนี้ข้ามกับาดีกวไปกบารอยู่าลยกรนที่สวยกระตี่หรอ ไี่มถอกไปแล้วหน่อยๆนะาางเลยน้าางเ้ยมันไปเสด้ะไอ้หนไปดอีน่ายีนางไปเส้ะมแม่ไปเส่มากเรมันจะงเม่อหรนะาอ้ามองเจ่าผูวามาเด่นน้มือคอยปากนมึงก็บปากมาเน่ย เขาบอกยังมากขอเขาบอกด้ปากได้ไหมเขาอกเบาอียังนขออยู่ซื้อหนึ่งเออดีแล้วจังสี่มันจังแมนขนาดบางนึงนี่ข้ามบอกเขาปลาสองคนเขอยังบอ้เบาอีนังพอกขวั่ขาบอได้ปาเขาบอ้เบาอีนังเขามีดอยู่โอ้ยได้แล้วลูกสาวกูซื้อกับซื้อโพด